โพสต์ภาพนิ่งไปนะครับ เจตนาไม่ได้จะไปหลอกถามหรืออะไรนะครับ ผมมองแค่ให้แลกเปลี่ยนความรู้กัน เฉยๆแค่นั้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สายพาน MiO fino สายพาน MiO fino นูโว ใช้ด้วยกันได้ในรุ่นคาบูนะครับ จะเป็น รหัสนี้ ถุงนี้จะเป็นแพ็กเกจเก่านะครับ จะเป็นแพ็กเกจเก่า ส่วนนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจใหม่ ตัวนี้เบิก เบิกมานะครับ รหัสจะเป็นรหัสเดียวกันนะครับ แล้วก็แกะดูเนื้อสายพานเนี่ย ก็จะเหมือนกันเลย ทั้งสองถุงนะครับ มีลูกศร มีสามเหลี่ยม แล้วก็มีดาวอยู่ข้างใน แล้วก็มี Yamaha นะครับ แล้วก็ด้านขอบมัน จะมีสีขาวๆนะครับ จะเป็นขอบคล้ายๆเส้นใยนะครับ จะเป็นสีขาวๆ